สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Money Roleplay S S ทู กันนะครับ เข้ามานะครับเขาจะให้เรานะครับผมตอบคำถามกันโปรนะครับ เลขนะครับผมเขาเลือกเลขสิบเอ็ดนะ ผมจะเลือกเลขสิบเอ็ดไปปั๊บเสร็จแล้วนะครับให้เราสมัครที่เราสมัครเอาไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่สมัครเซิร์ฟนี้ฟรีเวริสครับผมมาสามฟรีแก๊งเลยนะครับ ผมจะเลือกไปที่เกิดสาธารณะเลยแล้วกันนะครับ อ้าวไอ้เหี้ยกูติดคุกนี่ว่ะเหี้ยละอ้าท้อท้อเลยไอ้เหี้ยกูท้อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูท้อไอ้เหี้ยอ้าตอนนี้คุกก็จะมีให้เรานะครับ กด N เพื่อยกกล่องหาตังค่าแรงในคุกนะครับ คุณอยู่ระหว่างการแบกสินค้านะครับ เราก็จะเอาสินค้านะครับไปตรงนี้นะครับ กด N เพื่อขายเอาอ๋อ หยิบกล่องแล้วส่งกล่องตรงนี้นะครับ อ๋อ วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเอาเหี้ยหนึ่งตะปูแล้วตะปูห้าสิบบาทนะ ผมติดลบห้าสิบบาทพอดีเลย อ่า เอ้า ไหนบอกห้าสิบบาทโอ้ยเหลี่ยมหนาเตอะเดี๋ยวเราจะมาคั่นเวลารอกันระหว่างระหว่างที่เรารออยู่ในคุกนะครับ เพราะก่อนนั้นผมไปไปป่วนเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ย ผมจะไปเกิดเด็กใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวรอผมเกิดก่อนนะ ก็เราดูกระเป๋ากันเลย กระเป๋าเซิร์ฟนี้จะมี stat ด้วยนะครับ มี stat ครับผมมี inventory มี จี พี เอส system นะครับ แล้วก็มี help มี donate นะครับ donate ของเซิร์ฟนี้มีเยอะมากๆเลยครับ มีทั้งกล่องสุ่มเงินด้วยนะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็โด donate ด้วยเห็นไหม จะมีหน้าหนึ่งหน้าสองนะ เห็นปะหน้าหนึ่งก็อ้าวเฮียเฮียละกูเฮียละกูเฮียละกูเฮียละเอาเฮียละไอสัตว์เอ้ยเฮียละตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นที่เกิดเด็กใหม่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็ต้องไปตรงนี้นะครับ ตรงรับของตรงนี้นะ ตรงนี้เราที่รับของพิมพ์ทับรับของได้นะครับปั๊บเราจะได้เงินสด ห้าพัน พิซซ่าห้ากระชับปองห้านะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรครับเนี่ย อ่าน้ำเปล่าห้านะครับ มือถือหนึ่งโอ้โหขับพอไปด้วยเฮียขายเป็นนั่นแหละตรงนี้จะเป็นที่เปลี่ยน skin นะ เราสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับ เราสามารถพิมพ์ทับ บี ยู วาย อะไรประมาณนี้เพื่อเปลี่ยน skin ได้นะฮะแล้วผมแล้วว่าผมไม่ได้มาเปลี่ยนดีกว่าเฮียไม่เอาไม่เปลี่ยนละโอเค นี่นะครับ และก็ตรงนี้จะเป็นที่เช่าอ่าไม่ใช่เช่าเดี๋ยวเป็นที่สำหรับเอาอีป๊อปฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ ฟรีๆเลยผมจะลองขึ้นนะผมจะลองขึ้นให้ดูปั๊บนี่เห็นไหมเรากด N อีกทีนึงเพื่อการสตาร์ทรถนะนี่เห็นไหมเราจะได้รถหนึ่งคันนะครับประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดใครมีรถส่วนตัวนะครับกด N ได้นะครับเซิร์ฟนี้มีอาชีพมากกว่า สิบห้า อาชีพนะครับเราสามารถทับ จี พี เอส นะผมเราก็เลือกไปที่งานถูกถูกกฎหมายนะครับผมมี สิบห้าอาชีพประมาณนี้หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเยอะเยอะเยอะกว่าสิบห้านะครับ เยอะมากๆเลยนะครับในงานเขียวนะครับเงินเขียวนะครับแล้วก็ไปดูที่สถานที่ทั่วไปนะครับผมก็จะมีจุดค้าอาวุธด้วยนะครับเสมรวดอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะมากเลยมีเชฟทำอาหารด้วยเห็นไหมครับที่สนามบินมีจุดเกิดเด็กใหม่บอกด้วยนะครับมีครบเลยนะครับต้องการที่ไหนนะครับแล้วก็มีงานผิดกฎหมายนะครับงานผิดกฎหมายก็จะเป็นการผิดกฎหมายที่ไม่บ้ายจุดนะครับบอกทุกอย่างเลยถ้าเราต้องการทำก็แค่ไปทำแค่นั้นเองนะครับโคตรง่ายเลยครับสบายๆนะครับตอนนี้เราก็ถึงที่สำหรับ เอ่อฮาโลวีนในประเทศนี้นะครับแอดมินพาไปนะตรงนี้นะครับนี่จะมีหลุมศพตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเหมือนแบบที่ขุดนะครับเซิร์ฟนี้นะครับผมฟรี whitelist แล้วก็ฟรี ไอ พี ด้วยนะครับเพียงแค่เราติดต่อหาเพจที่ผมติดต่อแอดมินเราก็จะได้ ไอ พี เซิร์ฟนะครับผมแล้วก็ whitelist นี่ฟรีครับผมตรงนี้เป็นที่เก็บฟักทองนะครับ ก็สามารถมาเล่นกิจกรรมมาได้นะครับผมแอดมินบอกว่าเซิร์ฟนี้ตอนนี้กำลังจะมีกิจกรรมฮาโลวีนในประเทศนะครับให้มาลองเล่นกันได้นะครับผมกด N ก่อน เราจะทำการเก็บฟักทองนะครับนี่เห็นไหมมีคนกำลังเก็บ pumpkin pumpkin ไอสัตว์ pumpkin เหี้ยอะไร เนี่ยพอเราเก็บ pumpkin ใช่ไหมพอเราเก็บ pumpkin เสร็จใช่ไหมครับมันก็จะหายนะครับ แล้วเราจะเก็บลูกต่อไปนะครับนี่เราก็ทำการซอยมือนะผมซอยมือกึบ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 เนี่ยพอเรากดซ้ำมาอีกนะคุณกำลังเก็บ pumpkin อยู่นะครับ โอเคนี่เก็บเสร็จแล้วเราก็จะหายหนึ่งนะ pumpkin event นะครับผมกิจกรรม pumpkin นั่นเองนะครับผมเราก็สามารถเก็บแล้วก็เอาไปขายได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันพุ่มหรือพัมวะกูลืมแล้วไอ้เหี้ยพัมเนี่ยถูกแล้ว นะครับกด N by อีกทีหนึ่งครับผมเพื่อทำการเก็บฟักทองนะครับเพื่อนำไปขายได้นะครับในประเทศนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เก็บฟักทองที่ที่สองนะครับถ้าใครต้องการที่จะมาผมลืมบอกมานะในที่แล้วนะครับ pumpkin เนี่ยเราสามารถทับ จี พี เอส ได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่งานถูกกฎหมายรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกไปที่เลือกลงไปข้างล่างนะครับอาชีพเยอะมากในประเทศนี้นะครับมีเก็บฟักทองอีเวนต์หนึ่งนะครับผมแล้วเก็บฟักทองอีเวนต์ที่สองนะครับคือตรงนี้นะครับอีเวนต์ที่สองตรงนี้เลยเราสามารถเก็บฟักทองตรงนี้ได้นะครับเพื่อแลกของรางวัลต่างๆ มากมายในประเทศ Money Roleplay เอส เอส ทู นะครับเราสามารถมาเลือกเก็บฟักทองกันได้นะครับตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมเราก็กด N ทีนึงเพื่อทำการเก็บฟักทองนะครับ ประมาณเนี่ยพอเราเก็บปั๊บฟักทองก็จะหายนะแล้วก็ทำการรอนะครับ ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเป็นเฉพาะคนมั้งเพราะว่าเหมือนแอดมินเขาเก็บที่เดียวกับผมเมื่อกี้เห็นว่าแบบพอเราเก็บเสร็จต้องรออีกนะครับว่าต้องรอให้มันขึ้นอีกอะประมาณนี้ผมว่าต้องรอให้มันขึ้นอีกรอบนึง มันถึงจะทำการเก็บได้นะครับ เมื่อเราเก็บแล้ว object เนี่ยจะหายไปนะครับ อ่าแอดมินได้ให้ Pumpkin Event กับผมมานะครับ จำนวนสองเห็นไหมผมก็ได้แล้วเห็นไหมเราก็จะได้ Pumpkin มานะครับผมกด Y แล้วก็ไปที่ Inventory นะครับผมผมมี Pumpkin Event สิบสอง อันนะครับ กดใช้ได้ไหมกดใช้ไม่ได้ เอาเฮ้ยควยโทนี่เฮ้ยเอ้ย เอ้ยว่าว่าเขาทำไมอ่ะฮะแล้วผมจะขายฟักทองที่ไหนอะครับ
ฮะฮะ อ่าบ้านนายกครับเดี๋ยวว้า
ไป let's go เอ้ย
ไป
warp ด้วย โอ้โห สายบิน ใส่กูใส่ ผมก็อยู่กันในที่อ่าขายหรือแลก Pumpkin Event นะครับผมคือกิจกรรมประจำประเทศนะครับ เราสามารถตรงนี้จะเป็นบ้านนายกนะครับ อยู่ในเมืองตรงนี้นี่ผมกด E S C แล้วก็ไปที่ map นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขตเมือง เอามาตรงนี้นะผมแล้วทำทำการกด N นะครับ นี่เห็นไหม ก็คือถ้าเรามีเงินสดนะครับผม ถ้าเรามีเงินสดจำนวน อ๋อ ถ้าเรามีเนี่ยสามสิบเราจะแลกเงินสดได้ห้าพันถ้าเรามีสี่สิบนะครับ เราก็จะแลกเงินสดได้เจ็ดพันนะครับ ถ้าเรามีสิบถ้าเราสิบสองเฮียอะไร ถ้าเรามีห้าสิบนะครับ เราจะมาแลกได้เงินสดเก้าพันนะครับ แล้วถ้าเรามีหนึ่งร้อยเนี่ย เราได้ อี พี บวกสองร้อยเลยนะครับ มันน้อยจังวะ หรือสองพัน ตัว อี พี ดิตั้งสองพันมันจะได้ level up เป็นเลเวลสองนะ บ้าหรือเปล่า อ่านี่เห็นไหม คุณมี pumpkin event ไม่เพียงพอนะครับสำหรับงานฮาโลวีนนะครับเขาเขียนฮาโลวีนนะเนี่ยเจ๋วเลย เห็นไหมเราก็สามารถ
ตอนแรกอยากทำให้มันมีอะไรมากกว่านี้นะพี่แต่คนมันไม่มีอ่ะกลัวทำไปแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ
เอ้ยจบละเฮีย เพราะกูไหมเนี่ยไม่มีคนเลยเพราะ
มันติดตรงไม่มีคนนี่แหละพี่ทวี
เพราะกูเนี่ย <laughs> เพราะกูปะเนี่ย
น่าจะทำเยอะกว่านี้
ทำไมเขาไม่เอาตังค์ไปจ้างคนอื่นเขาเฮียกูไม่ได้ดังนะเนี่ยเออ นะครับตัดพ้อนะครับผมไม่ได้ดังนะครับฝากไว้คิดนะครับ นี่นะเราก็สามารถแลกได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อทำการแลกอีเวนต์นะครับผมและรับของฮาโลวีนตามที่คุณต้องการที่จะแลกนะครับเห็นไหมประมาณตรงนี้เลยนะครับ ถ่ายสักหนึ่งแชะนะครับเพื่อทำการแลกนะครับ กูโดนกูโดนแอดมินฆ่าเฮีย
กลับมาดิ
กูไปหาเรื่องแอดมินไอ้เฮียเขาจะเอาเรื่องเขาจะเอากู เรื่องกูเต็มเดี๋ยวมึงเจอกู มึงกลับมาดิอุ้ยเอาเฮ้ย
เออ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 ตายดิตายไปดิตายไปดิ
เอาเมื่อเราตายนะครับเราก็จะเสียเลือดให้แอดมินนะครับไอ้เหี้ย ก็คือแนะนำให้มาเล่นกันในประเทศนี้แอดมินใจดีนะครับผมแล้วก็เราก็มีฮาโลวีนด้วยนะแต่แอดมินเขาช่วยให้ผมนะผมเลยมาเกิดตรงนี้นะครับ แต่ก็จะมีกิจกรรมฮาโลวีนให้เราได้มาลองเล่นกันนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้ฟรีบริส วี ไอ พี มาสามฟรีแกงด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เล่นกันเอ้ย ไม่จบใช่ไหมฮะไม่จบใช่ป่ะ
เอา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 กูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
ฮะ มาดิ
เอากูอีกแล้ว
อืม อืมอืม อืม เฮ้ยโดนโดนโดน
ตายตายไปดิตายไปดิ
มาดิก็มาดิก็มาดิ อืม
อ้าว
โอ้
แตกไปดิ
ก็ <laughs> ก็นะครับโดนฆ่านะครับก็เดี๋ยวว่าเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมพาเล่นในประเทศนี้นะแนะนำให้มาเล่นกันได้นะครับประเทศนี้สนุกนะครับไอเมนใจดี friendly นะครับผมเล่นกันได้ตลอดเลยนะครับ ก็มาโดโดโดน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 กันเยอะได้เลยได้เลยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ see you next time bro.